เจอกันอีกครั้งนะครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์กับ Technical Trading by AIRA นะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมพี่เหมียเช่นเคยครับ แล้วก็อยู่กับพี่พงศ์นะครับ เดี๋ยวดูแป๊บนึงนะครับว่าพี่พงศ์อยู่ในสายหรือยัง อันนี้ โอเคครับ
โอเคเข้าแล้วครับ
สวัสดีครับพี่พงศ์
สวัสดีครับพี่พงศ์
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับ ครับ ก็ เดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับภาพรวมเป็นยังไง นะครับวันนี้น้องเมียก็มาจัดรายการนะครับวันนี้น่าจะเสียงเสริมครบถ้วนแล้วนะครับหลังจากที่ เอ่อตั้งระบบกันมาเป็นอาทิตย์ นะครับภาพรวม เมื่อวานก็ชัดเจนนะครับเรื่องการเมืองตลาด ให้ให้เรื่องของของ อดีตนายกทักษิณเรื่องได้ประกันตัวหรือไม่ได้ประกันตัวอยู่พอสมควรนะครับเพราะว่าเพราะว่าถ้าไม่ได้ประกันตัวนี่ งานเข้าเลยนะครับ <laughs> นะครับมันจะทำให้ การเมืองวุ่นวายไปพอสมควรณจุดนี้เนี่ยก็โอเค ก็เคลียร์ เคลียร์กันไป นะครับเคลียร์กันไปก็ ก็โอเค วันนี้มาดู นะ ครับ
เสียงสะท้อน
โอเค
สะท้อน
สะท้อนไหม
พี่พงศ์ลองพูดเลย
ฮัลโหล เสียงสะท้อนไหม
ไม่ผม
อ๋ออืม ขอบคุณครับคุณไซมอน เสียงฟังไม่รู้เรื่องกัน อ๋อ งั้นเอา
ถ้าอย่างนั้นก็จะไม่ได้ยินเสียงผม อันนี้พี่ลองพูดได้ไหมครับ ได้ยินใช่ไหม อ๋อ
แล้วนี้ไว้ใช้ตอนตอนที่พี่อยู่นอก
โอเค
โอเค น่าจะได้แล้วนะครับ โอเค ก็เริ่มกันใหม่นะครับก็คือตอนนี้การเมืองก็ไม่มีอะไร นะครับประเด็นก็คือ น้องน้องน้อง พรีเมียร์ครับไม่ใช่ไม่ใช่มีเดีย <laughs> พรีเมียร์ลีก นะครับ โอเค ก็คือ ดูแล เอ่อ ก็คือการเมืองก็ไม่มีอะไรนะครับ การเมืองไม่มีอะไรหลังจากที่ Highlight มันอยู่ที่ที่อดีตนายกทักษิณนะครับที่จะโดน โดนให้ประกันตัวหรือเปล่านะครับในส่วนของ นายกเศรษฐาก็ก็ก็ไปลุ้นกันไป ต่อนะครับยังยังยังนัด รอบหน้าวันที่เก้าหรือวันที่สิบเนี่ยก็ยังแค่นัดนัด ขอข้อมูลยังไม่ตัดสินนั่นเลยนะครับ ซึ่งก็ได้ คุณอาจารย์วิษณุ มาก็น่าจะโอเคนะ แก้ได้ทุกเรื่อง แก้ได้ทุกเรื่องนะครับก็ ประเด็นคือตลาด อีบาทไม่ขึ้นวันนี้ เคแบงก์โดนเทขายหนักเลยนะครับ ประเด็นก็คือ ในเรื่องของการจะขาย เอ็น พี แอล ออกไป ให้กับบริษัท บริษัท นะครับก็กลัวกันว่าจะขายได้ราคาถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งในส่วนของ ของเอ่อ นักวิเคราะห์ aira เรานะครับคุณโด่งก็บอกว่ามันไม่มีผลต่อกำไรเท่าไหร่เลยนิดเดียวเองแต่ราคามันลงเวอร์ นะครับเพราะนั้น ก็ลงมา low เดิมนะครับวันนี้ก็โอเคเริ่มมีหางยาวๆน่าสนใจแล้วนะครับก็ น่าซื้อนะครับตรงนี้ ถูกมากลงเร็วเกินสองวัน สองวันสิบบาทเกือบสิบบาท ลง ไป ส่วนหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของแบงก์กรุงเทพด้วยนะครับเพราะแบงก์กรุงเทพเนี่ย ก็ new low นะครับที่เมียเราเคยคุยกันว่ามันจะแข่งกันแข่งกันใช่ไหมแต่ตอนนั้นที่มองเข็มขัดสั้น คิดว่ามันจะแข่งกันขึ้น แต่ตอนนี้มันแข่งกันลง ก็คือพอแบงก์กรุงเทพลงมา มัน valuation ในแง่ของของของ พี อี ratio ในแง่ของ book value มันก็ถูกลงมามันก็เลยทำให้เอ่อ K-Bank แพงก็ตัวนี้ก็เลยแข่งกันลงนะครับก็ เป็นธรรมชาติของแนวโน้มขาลงนะครับ แบงก์กรุงเทพจริงๆแบงก์กรุงเทพอาการหนักกว่า K-Bank นะครับเพราะว่า เอาไปคุณวันนี้เลยนะครับคุณน้อยทีเดียวพร้อมกันเลย แบงก์กรุงเทพเนี่ย มีสิทธิ์ค่อยๆซึมลงไปเรื่อยๆอาจจะได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับ ส่วน K-Bank K-Bank อย่างที่บอกนะครับว่ามีแนวรับ อยู่หลายแนว เยอะเลยไม่เหมือนกับ K-Bank เอ่อ พี วี แอล ที่มัน อย่างที่บอกว่า งบมันเปลี่ยนไปแล้วแต่ในแง่ short term เนี่ยคนยังสับสนอยู่นะครับสับสนอยู่ว่าเอ๊ะ แบงก์กรุงเทพลงมาเคแบงก์ก็ต้องลงตามแต่เดี๋ยวสักพักนึงจะไปราคาจะไปใกล้เคียงกัน นะครับ
จริง
แล้วก็ครับ
ก็จริงๆช่วงที่เมื่อวานนะครับที่เอ่อเซ็ต พยายามขึ้นไปหนึ่งสามหนึ่งศูนย์เนาะแล้วก็ตอนเย็นก็โดนรินขาย
อืม ก็ หนึ่งสามหนึ่งศูนย์นะจริงๆตรงนี้มันเป็น มันเป็นบริเวณ ที่เราเคยคุยกันนะครับว่าถ้าตลาดจะขึ้นได้ต้องยืนเหนือหนึ่งสามหนึ่งศูนย์ให้ได้มันก็ยืนไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรในแง่ short term เนี่ยเราจะมาดู ดู ดูในแง่เทคนิคเนี่ย อาร์ เอส ไอ เหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับการที่ อาร์ เอส ไอ ลงต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆ มันเกิดขึ้นใน สามสี่ ปีมีครั้งหนึ่ง นะครับมันต้องไม่ใช่วิภาวะปกติอ่ะมันต้องแบบ แบบรุนแรง รุนแรงมากพอสมควรนะครับซึ่งณจุดนั้นเนี่ยเอ่อ เคยเกิดขึ้นทีหนึ่งตอน ตอน ได้ นายกเศรษฐาเป็นนายก รอบนั้นหุ้นลงจาก หนึ่งพันห้าร้อย ลงมาเหลือ หนึ่งพันสามร้อย กว่าก็สองร้อยจุด นะครับ อาร์ เอส ไอ ก็เลยลงไปเหลือ เหลือ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่ากับตอนนี้เลย นะครับแต่ตอนนี้เนี่ย เนื่องจากมันลงลง ลงเร็วด้วยนะครับลงมาประมาณหนึ่งร้อยจุด มันก็เลย อาร์ เอส ไอ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
แล้ว
ทำให้เตรียมพร้อม ที่สำคัญก็คือตอนนี้เรามี pattern ก็คือเป็นไตร ไตร star นะครับก็คือเป็นเป็น doji เล็กๆสามตัว อันนี้โอเคนะเป็น pattern เป็นหนึ่งที่ ที่ไม่สามารถตีกลับได้แรงๆนะครับเพราะว่ามันต้องสะสมกำลัง เดี๋ยวมันเดี๋ยวมันอยู่ ทุกคนตอนเนี้ยทุกคนบอกมันจะขึ้นเรื่องอะไร ปุฉา ขึ้นมาสามตัว แต่เดี๋ยวมันอยู่ๆมันมีข่าวดีเข้ามาเอง นะครับ เพราะว่าตลาดมัน oversold เกินไป
แล้วก็ตัว
ตัว
ข่าวข่าวร้าย
ข่าว ข่าวร้ายคืออะไรครับพี่พงศ์เพราะว่าจริงๆก็ดูปกติดีนะ
ในส่วน
ถ้าในส่วนของข่าวแต่ว่า
ก็ยังมี
ก็ยังมีในส่วนของ
ข่าวที่คน
ข่าว ที่คนไปสมัครงานที่โรงงานติดต่อประมาณห้าร้อย
แต่เขารับประมาณ
แต่เขารับประมาณแค่แบบสามสิบห้าสิบ
คือ คือประเด็นคือตอนนี้เนี่ย ทางรัฐบาลออกพยายาม เป็นรถโชว์ดึงการลงทุนมาเปิดเปิดเปิดค่ายรถยนต์เปิดโรงงานใหม่ๆแต่ความเป็นจริงนั่นคือภาพในฝัน แต่ภาพจริงๆคือตอนนี้โรงงานทยอยปิดหมดเลย นะครับแล้วก็ ก็ประหลาดใจมากเสาร์อาทิตย์ไปเที่ยวหัวหิน นะครับเป็นครั้งแรกที่ ไม่แน่ใจว่า ร้านห้วยทรายซึ่งคนมหาศาลแบบ คุณต้องเข้าคิวประมาณสิบยี่สิบคิวเป็นอย่างน้อย แต่รอบนี้ไปถึงเนี่ย ไม่มีคนเลย <laughs> คนไม่ต้องเข้าคิวไว้พอโต๊ะว่าง เหลือแบบ ครึ่งครึ่งเลยเลยไปครึ่งอีก แล้วก็เลยหรือว่าเขาไปออกปัญญา ในการปัญญาห้าดาวแล้วทุกคนเลยกลัวไม่มา หรือว่าเศรษฐกิจมัน มันพังแล้ว นะครับเพราะว่าการการไปท่องเที่ยวหัวหินเนี่ยมันก็เป็น เป็นอะไรฟุ่มเฟือยไม่จำเป็นได้ก็งดได้ ก็เริ่มเริ่มรู้สึกแล้วว่ามันมัน มัน ทุกหย่อมย่านะครับชั่วโมงนี้
ก็จริงๆครึ่งปีช่วงกลางปี
ช่วงกลางปีคนก็ไม่ค่อยเที่ยวอยู่แล้ว
ไม่ไม่ไม่คือห้วยทรายนี่คือเป็นอะไรที่ วันธรรมดา ก็จะเต็มต้องเข้าคิวตลอดนะครับไม่ไม่เคยไม่เคย
ไม่เคยว่าง
ไม่เคยว่างเลยแต่ว่าวันวันนี้แบบ มาก อันนี้เป็น indicator แบบนิดนึงอันนี้เราวิเคราะห์แบบสไตล์ปีเตอร์ลิน
ปีเตอร์ลินปีเตอร์ลินโอเค
ปีเตอร์ลินลองไปอ่านหนังสืออ่านดูนะครับเขาจะวิเคราะห์หุ้นจาก ความ ความรู้สึกส่วนตัวนะครับว่าว่าเทรน เทรนของตลาดตอนนี้เป็นยังไงยังไง
ใช่ครับก็เป็นหนังสือที่ดีนะผมเคยอ่านของปีเตอร์ลินลงทุนแบบปีเตอร์ลิน
ปีเตอร์ลิน
ประมาณสอง
พันสองร้อยกว่าบาท
เนื้อหาถือว่า
เนื้อหาถือว่าอ่านง่ายมาก
เออ
เพิ่งเริ่มเริ่มลงทุน
เป็นอะไร จริงๆมันคือ Five Forces นั่นแหละ ในใน เอ็ม บี เอ
ใช่ครับ
โอเค
งั้นเดี๋ยวเราอ่านคอมเมนต์กันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ วันนี้ตลาดเองเนี่ย จริงๆเละกว่านี้เยอะนะ ได้เดลต้ามาช่วยถึงเกือบเก้าจุด
ใช่มีฮาน่ากับ เค ซี ด้วยนะครับ
ได้ได้แปดแปดจุด เดลต้าได้ได้ช่วยดัชนีถึงแปดจุดนะครับไม่งั้นตอนนี้เราลบไปสิบจุดแล้ว นิวโลไปด้วย โอเคเรามาดูคำถามกันนะครับ
ก็สวัสดีนะครับไม่รู้ไม่รู้ว่ายังมีเสียงสะท้อนอยู่นี้รบกวนพิมพ์บอกนิดนึงครับอย่างน้อยผมก็มีเสียงแล้วแต่ไม่มีเสียงมาหลายวันก็สวัสดีครับคุณไซมอนพี่วันนี้ครับ
ครับสวัสดีคุณน้อยครับสวัสดีครับ
พี่ไพรัตน์นะครับผมแล้วก็
ไว้ วิรัตวิรัต
วิรัตโอเคครับแล้วก็คุณเอ่อ คุณ วิรัตครับ บี ดี เอ็ม เอส ครับอาจารย์
บี ดี เอ็ม เอส นะครับ
ฟังไม่รู้เรื่องเลยค่ะ
วันหลัง
ไม่มันต้อง
เอาใหม่ นั่งนี่ก็จบ
คนละห้องเลยดีกว่าง่ายเลย
ก็ได้
เนาะ
บี ดี เอ็ม เอส ก็เป็นแนวโน้ม sideway นะครับ ก็ลงมาก็น่าซื้อแล้วแหละ เพราะแนวรับอยู่ประมาณยี่สิบห้าสลึง ก็แถวๆนี้แหละยี่สิบหกยี่สิบห้า นะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอ rebound ยี่สิบเก้าก็ขาย ก็ จริงๆ หุ้นแนวโน้ม sideway นี้เล่นง่ายนะ คือตอนลงเนี่ย ต้องหลับตาซื้อเนี่ยเดี๋ยวเข้าใจฮะ เพราะมันจะมีแต่ข่าวร้าย ตอนขึ้นก็ต้องหลับตาขาย เพราะมันจะมีแต่ข่าวที่แต่เราก็ส่วนตัวเราก็อยากให้มันไปต่ออะไรประมาณนั้นนะครับ
ต่อไปนะครับผมเป็นตัวของเสี่ยวมี่แปดศูนย์
เมืองจีน เสี่ยวมี่ของจีนเนี่ย เออเอ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โอ้ ใช่พื้นฐานเป็นยังไงบ้าง เคยดูไหม
ก็จริงๆข่าวพื้นฐานไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่
แต่ว่า
อันนี้ไม่รู้
อันนี้ไม่รู้
ว่าเรื่องไหมเพราะว่าน่าจะมีผมลองเซตไมค์ก่อนไมค์ไมค์ไมค์ ไม่รู้ว่าโน้ตบุ๊กมันต่อกับไมค์ของตัว
ตัวไมโครโฟนผมว่า
ต่อกับ ทั้งคู่เลย
ยู บี เอส เนี่ย
ใช่ เดี๋ยวลองลอง
ลองลองพูดดูก่อน
ถ้าฟังเสียงเสียงก็
ถ้า เสียงก็รบกวนคอมเมนต์บอกนิดหนึ่งนะ
ก็ตัวเสี่ยวมี่
ตัวเสี่ยวมี่
เอ่อพื้นฐานมันเนี่ยจริงๆมันเป็นบริษัทที่แบบทำเกี่ยวกับ พวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายเนาะของใช้ในบ้านเครื่องฟอกอากาศโทรศัพท์
เออมันทำทำยกเว้นเรือดำน้ำอย่างเดียวมั้ย
ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่ในอนาคตอาจจะ ทำเพิ่ม
มีรถยนต์ด้วยนี่
ใช่ใช่เขาเพิ่งทำรถยนต์มาใหม่เนาะเสี่ยวมี่ก็เป็นรถไฟฟ้าแต่ว่าเหมือนไปอ่านมาเขาบอกว่า ทุนมันสูงกว่าราคาที่เขาขายจริงซึ่ง
อ๋อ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 ที่มันล้ำราคายำขาดทุนเนี่ย
ใช่ใช่เหมือนแบบอยากให้ลองอยากให้คนลองใช้ก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อย่างที่เรารู้กันว่ารถ อี วี มันแข่งกันค่อนข้างเดือด
เออใช่ใช่ที่มันมันมันล้ำ คือขาดทุน ต่ำกว่าทุนอะยอม
อืม
ครับก็ แต่ในแง่ของทางเทคนิคเขาเป็นแนวโน้มขาขึ้นเต็มตัวนะ นะครับก็คือ เอ่อ ขาขึ้นเต็มตัวนะครับแล้วก็ ผ่านการปรับฐาน เสร็จแล้วนะครับ นี่เว็บสี่เว็บห้า ยืดต่อไปอีก นะครับพอยก็คือตรงนี้เป็นสัญญาณซื้อ ระยะสั้น นะครับแล้วก็แนวต้านอยู่ อยู่ ประมาณ ประมาณเก้าบาทใกล้เก้าบาทนะครับแปดบาทแปดสิบเก้าบาท พอย Highlight เลยนะครับคือรอบนี้ขึ้นต้องมี new high เหนือเก้าบาทหกสิบห้า นะครับนะครับเพราะว่ามองภาพรวมระยะไปนิดนึงเพราะถ้าไม่มีไม่มี new high เนี่ย มันจะกลายเป็น wave เอ บี ซี และจบขึ้นห้าด้วย นะครับก็ต้องระวังนิดนึง ตัวหนึ่ง
เป็นเอ
เป็นเอ
โอทีครับพี่พงษ์
โอทีครับพี่พงศ์
จริงจริงหุ้นปลอดภัยนะครับลงมาก็ซื้อ ทยอยซื้อได้นะครับไม่ได้ไม่ได้มีข่าวร้ายเลยเพียงแต่ว่าฝรั่งมันมีเยอะฝรั่งมันก็ขาย แล้วประเด็นหนึ่งอย่าบอกอย่าบอกว่า ฝรั่งหมดขายหมดแล้วนะครับ อยู่ในวงการนี้มาสามสิบกว่าปี มันไม่เคยหมดเลย มันมีเยอะมาก มันตอนต้มยำกุ้งอ่ะ มันขายอย่างเดียวสองปีเต็มๆขายทุกวัน มันก็ไม่หมดนะครับ โอเคคุณชาญชัยขอดูทีเฟก
ตัว ที เฟก กับทองคำนะครับ
นะครับ
อืมทีเฟกนี่มัน ขอขอขออัปเดตกราฟแป๊บหนึ่งนะ วันนี้อยู่กันเยอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าเข้าสาย อืมใช่ต้องอันนี้ คือตอนนี้เขาอยู่พยายาม จะเปลี่ยนเทรนนะครับ ก็คือ แล้วก็ยืนเหนือ แปดศูนย์เก้าได้นะครับ ประมาณแปดศูนย์แปด ถ้ายืนด้านนี้ไปแปดร้อยยี่สิบสี่เลยนะครับ มีลุ้นนะครับมีลุ้น นะครับคุณน้อย เคแบงก์ ตอบให้แล้วนะครับ คุณวันนี้ บี บี แอล อืม ย้ำคุณวันนี้มาตลอด ก็คือไม่ต้องเจ็บหนักนะครับคุณวันนี้ ขายไปแล้วก็รอไปซื้อข้างล่างคือเป็นการ เอ่อ short เอา gain port หรือ เราเรียกว่าเอ่อ cost management นะครับ คุณวันนี้อยู่อยู่มันไม่ทันแล้วมันตรงนี้ใจยากแต่ถ้าตอนนั้นถ้าทำตามที่เราคุยกันนะครับที่มันประมาณ ตอนนั้นประมาณ หนึ่งสามหกอะไรตรงนั้นนะครับหนึ่งสามแปด ถ้าเรา short ไปสมมุตินะครับ ถ้าเป็นหนึ่งสามหกสมมุติ เราจะถือว่าเราขาดทุนถ้าทุนเรา ทุนร้อยสี่สิบ เราสมมุติว่าเราขายไปร้อยสามหกเรามาซื้อคือร้อยสามสิบ เราได้ส่วนต่างหกบาท นะครับหกบาทที่เรา ได้มาเนี่ยเราก็ไปลดต้นทุนที่ ร้อยสี่สิบ ทุนเราก็จะเหลือแค่ร้อยสามสิบสี่ มันก็จะทำให้เรา ขาดทุนน้อยลง ก็สามารถจะฟื้นตัวได้ง่ายขึ้นนะครับ หมดแล้วนะคุณน้อยบอกฟังมาดูเรื่องเลยครับ ใจเย็นๆครับกำลังเซตระบบอยู่ครับ
แต่เซตมาเป็นอาทิตย์อยู่ <laughs> ก็เดี๋ยวขอลอง
แค่นี้ก่อนนะครับนะพี่เมีย กัน
โอเคครับ
โอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ระวังถูกหลอกลวงให้ลงทุนออนไลน์ เสนออัตราผลตอบแทนลงทุนที่จูงใจสูงเกินจริง ที่มาของผลตอบแทนไม่ชัดเจน ให้ผลตอบแทนจากการชักชวนคนอื่นมาลงทุน รับประกันผลตอบแทนอ้างว่าไม่เสี่ยง แอบอ้างชื่อภาพโลโก้หน่วยงานหรือบุคคลที่มีชื่อเสียงและน่าเชื่อถือเพื่อโฆษณาชวนเชื่อ ชักชวนให้ลงทุนโดยไม่มีแหล่งข้อมูลอ้างอิงให้ตรวจสอบ ให้ฝากหรือโอนเงินลงทุนเข้าบัญชีส่วนตัวของบุคคลธรรมดาและไม่มีรายงานหรือแจ้งยืนยันการลงทุน
ช่วงนี้มิจฉาชีพมาทุกรูปแบบ ผมยังโดนเลย ถ้ามีการลงทุนที่ผลตอบแทนดีเกิน ให้สงสัยไว้ก่อนว่าจะถูกหลอก
ไม่เช็คให้ชัวร์อย่าเชื่อ